กูสิกลับมาอีกเออแล้วโหสิกรรมให้นากระดามาอีกนี่บ่ด่ามื้อนากระดาคือเก่าอ้าวเอาะัว่ก็หลายเด้อบเด้อโกใหเด้อต้องมีเด้อเนาะกว่าิเงินกปะแน่ในกระเป๋ากวกให้ใดเาสิใยอยู่เดียวล่ะโหหได้ใอี ี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่ดสุขสุขคนพี่น้องเด้อนาะหรืว่าสิเป็นพี้องทางลาวเนาะฝั่งไทยต่างประเทศกยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวารีซาแนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามื้อนี้กได้นโอกาสเนาะปีใหม่วักาพี่น้องเนาะอ่ามามมาไม่ทัเนาะอ่ะให้ทางให้เพิ่นเนาะโอ้มือกล้องพี่น้องเ้

มีหนุ่มเสือบ่ตื่นเออ yeah. <laughs> <and> <cities> <to game that day> <atcha>. นั่งลงกข้างนั้นจ้หดสิจว่มันหักมันหักโขมือกอมือสั่นอย่าลขาดขาดเียงอยู่เทียงอยู่ No ตื baby, ่ต <y> ุ <arrivé> yeah. uh, well my my ้ยสบายดีดีไมาใช่กล้องพี่มาเจอเด็กแม่เเอ๊ะเจ้าบงอะไรที่ใช้ผ่านไนใช้ผ่านไหนตัวไ่นาเน้อ

lại đấy nó tạc con à, thưa, nó, con lò nó đây này, Bên vị thi, mà cái này nó Sa thụ nó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ ตุ้ยไม่มีมาเ้านามฮ้ยตุ้ยมาเรากพอทมมามา่มาหมกะับตุ้ยหมดกอนหมดกอนปลากระต้้ตัวสงบงบก็งบกนอแมแม่าสิได้ไหเจ้าเือไข่เือดีแเือเาโอ้ยดานบน้อเอเาพี่สยหน่อยดีแ

งสามสีหากตุ๊กไฟโขกนเดยนนะพี่วพันสององพันยินเห็นเิบายใจได้ที่ใหม่เโคลนไ้สบายใบยเูกแขน้วก็ได้ม

ນີ້ກໍທຸກຂໍຂອບຄຸນອ 0 <measurement> <laughs>

coi <laughs> cả con nó đây đứa rồi <laughs> chuẩn xếp về thằng nào chạy line ông tao ngồi khí cao à cho bản à trang say say may nó bản này nó vừa

เมื่อกี้ข้าว้าาเได้มาไปตจะถินอนอยู่เหรอผ้พูดโมแม่าอนก็สูดแล้วแต่ว่านพ่จะายใจ่างรสูมจกย่ได้สูดในฝา ว่าดังเด้อดีโคตรเข้าดีคตรเข้ามีวามไม่เลยีใจดีๆไม่แห้งด้วยสุขภาพแข็งแรงคนบจะได้ความขมีเได้หพยาโลค่าเป็นหนึ่นี้วันนี้มีแต่ความสุขความเจริญทา้งความรู้ความเมียเมียแนมเมืองตไป้หลูกูปั๊บเมนดาชันเนาะถ้าบอกเราปวดไส้ปุ๊บเมียลูกเม่นบอก

<cười> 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 nó nói chạy vậy nghen nó <cười> <cười>

ป้าเลี้ยงจ้าฉันป่าหงมือฝาไว้เนาะหลังเตียนฝาไว้มามาโยนให้นลูกตีขอตีไม้ลมป้าก็่นี่เไม้หมีตะิบบาาแค่แห่ได้ลำด้วยลำด้วยเด้อหะฮะครักาคำ้มันมีโลดให้จะเลื่อเนาะให้จะเลื่อน้อเลยให้เป็นเพื่อนของสังคที่เพื่อนของพมีาะ แต่เบิรพ่อเิม่ได้ได้นั่นถเเบายพี่ปาหามมียังลาน้อมีแต่ถึกเลขถึกเบิกุ้ยพี่ปลาเ้ยห่ามากไนมามาเนี่ันือบปองมดกดอเอาไปก่อนมาป่านน้ี่่นี เด้อล้พันลานเ็เด้อปีใหม่ด้สุาพแข้งแห่งไรซาเกี๊ยสาไถได้รวยจะซีดใส่ปะนี้สิแล้วยังดกำโองถังนังฉนนังเห็ดถังนังมังกรเห็ดจะไหนก็เวดก็เนียงแ้ว

อย่าลน่เลยะเาไปนลย่ะควาไันหน้าวันหน้าไปในสสวนผัวไปน้ำชิ้นบนขวดเป็นบาทไ้ี่วงวักเนีเกาหรอฮักเกาเนาะที่จะไปใจแรงก็ฮักึ้น้อกคือเกาเนาะ โอ้ยนีคือนางคือขนาดเนาะโคซิโก้ซิกรรมเจอทีที่มันบอดีจองวินจองการตัวการ

ขอจบคลิปไปก่อนได้พี่น้องด้ิเนอ่ะถ้าพิพาดประการใดน้องพี่น้องอ่เนาะต้องกาบขอโทษขออภัยผมพี่น้องเอฟซีเบื้อทุกท่านเนาะครับบระคับใจใดเน้องว่าผมโลนันทูพี่น้องนะต้องกาบขอโทษขออภัยผมเป็นพี่น้องเอฟซีเบื้อทุกท่านเนา้องหรับงฝันนี้กระทำลาไปก่อนแล้วเนาะสบายดีีใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะมีโครงการแล้วเนาะโอ้ยผมเป็นพี่น้องสุขใจสบายใจเน้องหรือว่าการงานใดๆเนาะก็ขอให้เจริญก้าวหน้าเนาะโรงเรือนตลอดปีและตลอดไปเลยพี่น้องเด้อเนาะ อ๋พี่น้องหน่อยก็สำหรับที่นี่เนอะอาะการลำลาไปก่อนแล้วเนาะกะคำว่าสบายดีเ้ยสบายดีพี่น้องเห็นเนาะ